只此今生就这样已足够。
ตอนที่170รบก่อนล่วงหน้า สีเฟิงเหนียนถอดจิต เก่าสู้ลู่ตื่นจากการจำศีล นอกจากลั่วหยางแล้วไม่มีผู้ใดล่วงรู้เรื่องราวนี้ ลำพังแค่สตรีชุดขาวเพียงผู้เดียว ก็แทบไร้คู่ต่อกรในโลกล่า ตอนนี้ยังมีเทวะถอดจิตมาร่วมวงอีก จางกู่เฉิงแม้เป็นยอดฝีมือ แต่ก็ไร้ความกล้าจะรบจนตัวตายแล้ว เก่าสู้ลู่ที่เหลือเพียงยันสองใบบนตัว กวาดตามองรอบทิศ สูดหายใจเข้าออกลึกๆสีหน้าดื่มด่ำ กล่าวกับสีเฟื่องเหนียนที่เป็นเงาร่างลางเลือนวูบไหว เจ้าไปเข้าร่างก่อน แล้วชมมองตรงไห่อีกครั้ง จากนั้นพวกเราค่อยไปพบกันที่เป่ยเหลียง สีเฟื่องเหนียนยิ้มยิ้มพยักหน้า ไม่ได้เร่งรีบกลับไปแต่ดึงหัวม้าของลั่วหยาง เดินเชื่องช้าบนเส้นทางเดินมา ย่ำเดินไกลออกไปทุกที ทิ้งเก่าสู้ลู่ไว้กับยอดฝีมือป้ายปลาเหล่านั้น สีเฟื่องเหนียนเอ่ยเสียงเบาว่า รู้ดีว่าเจ้าชอบผู้ใด ข้าก็ไม่ฝืนให้คนทำเรื่องที่ไม่ชอบ หากเป็นข้า สตรีที่ข้ารักสูญเสียความทรงจำ นางก็ไม่ใช่นางแล้ว แม้ข้าจะแตกต่าง ไม่ใช่ว่าความทรงจำน้อยลงแต่ความทรงจำกลับเพิ่มมากขึ้น บัญชีเลอะเลือนที่เจ้าคิดมา800 ปีก็ยังไม่กระจ่าง จะกล่าวไปต้องโทษตัวเจ้าเอง ตอนนั้นผู้บำเพ็ญตบะของต้าฉินออกสมุดเพื่อเสาะหาโอสถเซียน ได้โอสถอายุวัฒนะมา2 เม็ดจากตงไห่ เจ้าคิดว่าข้าจะหักหลังเจ้า กินคนละเม็ดกับนาง เจ้าจึงจงใจบอกข้าว่าได้มาเพียงเม็ดเดียว ทั้งยังทำลายต่อหน้าข้าแต่กลับซ่อนอีกเม็ดไว้ในมุกมังกร มีอายุวัฒนะเพียงผู้เดียว อีกทั้งยังวางยาพิษสังหารนาง อันที่จริงเจ้าผิดไปแล้ว ลั่วหยางยิ้มเย็นชาเอ่ยว่า ผิดแล้วอย่างไรเล่า ต่อให้ย้อนเวลากลับไป800 ปีก่อนได้ข้าก็ยังจะวางยาสังหารนาง ไม่ให้เจ้ามีอายุวัฒนะ ทำลายความฝันจะให้ต้าฉินดำรงหมื่นภพของเจ้า สีเฟื่องเหนียนหันหน้าไปทางรถม้าเอ่ยว่า พาขันทีชรานั่นกลับไปเป่ยเหลียงด้วย จากนั้นก็หมุนตัวมา มองไปที่ไกล ยิ้มเล็กน้อยเอ่ยว่า เจ้ายังคงเป็นเจ้า ลั่วหยางนั่งสูงบนหลังม้าปล่อยให้เขาจูงม้าให้อย่างผ่าเผย ยังไม่ลืมเอ่ยกระทบกระเทียบ น่าเสียดายนางไม่ใช่นางแล้ว สีเฟื่องเหนียนเอ่ยเสียงเรียบ หยวนชิงซันกล่าวว่า ภายภาคหน้าหลี่อี้ฟูแห่งบูตึงจะทำให้โลกมนุษย์เป็นโลกมนุษย์เทวะบนฟ้าก็เป็นอิสระบนฟ้า ข้ารู้สึกว่าไม่เลว หลังจากข้าต่อสู้กับหวังเซียนจือแล้ว ระหว่างเจ้าและข้าคงตัดขาดกันแล้ว ลั่วหยางยิ้มเย็นชา เจ้าจะสะบั้นฟ้าดินแล้วเป็นปุถุชนธรรมดาหรือ เจ้าเมื่อ800 ปีก่อน มิใช่เกียรติชังปุถุชนที่ไม่มีความสามารถสักอย่างหรอกหรือ สีเฟิ่งเหนียน เงยหน้ามองนางแล้วยิ้มรับ เสียงโหยหวนราวหัวใจฉีกปอดขาดดังมาจากเบื้องหลัง สีเฟิ่งเหนียนและลั่วหยางทำเหมือนไม่ได้ยิน หลังจากเดินมาได้ระยะหนึ่ง สีเฟิ่งเหนียนก็คลายสายบางเหียน สำทับทิ้งท้ายว่า อย่าลืมสัญญา3 ปี ลั่วหยางแค่นเสียงเฮ่ออย่างเย็นชา เจ้าเอาชนะเกาสู้ลูกก่อนค่อยว่ากัน เยลี่ตงฉวง หนีบกระโหลกชุ่มโชกด้วยโลหิตไว้ใต้รักแร้ วิ่งเหยาะเข้ามา ถามอย่างสงสัยใคร่ทราบ ลั่วหยาง หมอนั่นดูแล้วอาหังการ เป็นใครกัน คงไม่ใช่เจินเหรินดำรงอมตะ คงความอ่อนเยาว์รุ่นเดียวกับชีหลินเจินเหรินราชครูกะมัง ลั่วหยางแค่เอ่ยเสียงเรียบ อายุน้อยกว่าเจ้า เยลี่ตงฉวงเอ่ยอย่างประหลาดใจ ผายลม ในใต้ล่านี้ไม่มีผู้ใดมีพรสวรรค์ทางยุทธเทียบเท่าข้าได้แล้ว ลั่วหยาง เจ้าคิดหลอกใครกัน ลั่วหยางยิ้มเอ่ยว่า เขามีชื่อว่าสีเฟิ่งเหนียน เจ้าว่าเขาอายุเท่าไหร่ เยลี่ตงฉวงอุทานอย่างผิดคาด จากนั้นก็ขบคิดพิจารณาอย่างจริงจัง ก่อนยิ้มประจบเอาใจ อย่างนี้หรอกหรือ อย่างนั้นข้าไม่กลับเป่ยมั่งแล้ว ให้ตงจัวรับข้อไปก่อน ลั่วหยาง ข้าจะติดตามเจ้าอีก2 ปี ภูผาธาราอันประเสริฐของหลีหยาง ยังเที่ยวชมไม่พอ เจ้าอย่าเข้าใจผิด ข้าไม่ได้กลัวเปยเลียงอ๋องคนใหม่ เติ้งเม่าก็ตรวจจับความผิดปกติทางนี้ได้ รีบมารวมตัวกับลั่วหยางและเยลี่ตงฉวง แล้วกลับเขาจูลู่พร้อมกัน เมื่อทหารม้า 1,600 นายจากฐานที่มั่นตู่เฟิงโค่มาถึง พลเกราะต่างลงจากหลังม้ามาอาเจียนไม่หยุด มองไปที่ใดบนท้องถนน ล้วนเป็นสภาพเลือดเนื้อเวอะหวะอุจาดตา น้อยนักจะมีศพที่มีสภาพครบสมบูรณ์ นายกองรีบให้คนไปตรวจภายในรถม้า ด้านในรถม้าเหลือเพียงความว่างเปล่า นายกองดังถูกอัศนีบาต จากนั้นผู้ฝึกปราณที่แขวนป้ายหยกเหลืองที่วางเอวหลายสิบคนก็ทะยานร่างมาถึง ต่างสบตากัน สีหน้าดังสูญเสียบุปการี นายกองเห็นสภาพหวาดหวั่นของเทพเซียนเหล่านี้ ก็มั่นใจว่า หากตนเองกลับไปคงยากหลบพ้นความตาย ลังเลไปครู่หนึ่งก่อนหันไปมองทางเมืองไทอัน แล้วหันไปมองกวางหลิงเต้าอันเป็นที่ตั้งของซีฉู่เก่า ก่อนออกคำสั่ง ให้ทหารม้าวกกลับไปยังฐานที่มั่นตู่เฟิงโค แต่ระหว่างทาง กลับสังหารสองนายกองที่จงรักภักดีต่อราชสกุลเจ้า ส่วนคนอื่นๆ กลับไปพาครอบครัวและพลเกาะสายหลักเร่งรุดออกจากฐานที่มั่น หลบหนีเข้ากวางหลิงเต้า ขณะที่เก่าซูลู ผาเจ้าซือขู่ขี่ม้าอย่างเชื่องช้าไปทางเปยเหลียง บนยอดเขาแห่งหนึ่งค่อนไปทางใต้ของสถานที่เกิดโศกนาฏกรรมบนเส้นทางเดินมา บัณฑิตวัยกลางคนในชุดคลามขมวดคิ้ว ชายชราที่อยู่ข้างกายยิ้มหยัน เอ่ยว่า ภายใต้การดำเนินการของข้า กระแสชะตาของใต้ฟ้าย้ายจากราชสำนักเข้าสู่ยุทธภพ แต่ก็ไม่อาจรับเทพเซียนที่มีจำนวน2หลัก ดังนั้น หลุมส้วม 8-9 แห่งก็เป็นจำนวนสูงสุดแล้ว ผู้ใดอยากมาปลดหนักเบา ก็ต้องรอให้มีคนลุกจากไปก่อน พอหลี่ฉุนกังไป ก็มอบหลุมส้วมให้เติ้งไทเออเซียนกระบี่ที่บรรลุเขตขั้นสมบูรณ์พร้อม หลวงจีนหลงสู้ของวัดเลียงฉานไปแล้ว ถึงมีที่หลุมส้วมว่างให้เฉินจือเป้า ส่วนหงสีเซี่ยงนั้น ฝากหลุมส้วมไว้กับหลี่อี้ฝูเจ้าสำนักบู๊ตึงในตอนนี้ ต่อไปค่อยมอบให้เด็กคนนั้น ถือเป็นสิ่งที่ผู้คนเลื่อมใสที่สุด เพราะเป็นการส่งต่ออย่างแท้จริง ไม่ยอมสยบไม่ได้ ส่วนเจ้าส่วนสู้ที่ทลายนภาไม่ได้ วิญญาณลอยล่องจิตแตกซ่าน ทำให้เจ้าต้องอารักขาแม่นางน้อยนั้น ตอนนี้เกาสู้ลูกปรากฏตัวต่อโลกลา เดิมทีต้องเป็นเฉาฉางชิงอริยปราชญ์จากไป เฉาฉางชิงสายหน้ากล่าวว่า ข้าย่อมมีวิธีประลองกับเกาสู้ลู่ หวงหลงซื่อคิดคิดแล้วก็เอ่ยว่า แผนการของเจ้า ข้าพอจะเดาออก ข้าแค่ไม่เข้าใจว่าคนฉลาดอย่างเจ้าไฉนมองคำว่าอารมณ์ไม่กระจ่าง พวกที่มีพรสวรรค์ไม่ด้อยกว่าหวังเซียนจืออย่างพวกเจ้า ไม่ว่าจะเป็นหลี่ฉุนกังหรือส่วนหยวนจิ้งเฉิง ต่างกลายเป็นคนโง่เง่า วาดปฐพีเป็นแดนกักกันเพื่อผู้หญิง คุ้มค่าหรือ เฉาฉางชิงยิ้มเล็กน้อย เอ่ยว่า กล่าวว่าคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่า อย่างนั้นก็ไม่ใช่อารมณ์แล้ว คำนี้เขียนง่ายแต่ยากปล่อยวาง หวงหลงซื่ออย่างเจ้าไม่เคยประสบ หัวเราะเยาะว่าพวกเราโง่เขลา พวกเราไหนเลยไม่เคยหัวเราะเยาะว่าเจ้าเสียทีที่เกิดมาฉลาด ไร้ห่วงไร้พะวงนั้นดียิ่ง แต่มีห่วงมีพะวงก็ไม่เลวร้าย หวงหลงซื่อกัดฟันเอ่ยว่า คนฉลาดเมื่อป่วยเข้าขั้นตีทูต ต่อให้เป็นเทพเซียนก็ไร้โอสถเยียวยาแล้ว เฉาฉางชิงหันมาถามว่า หวงหลงซื่อยกย่องตนเองว่าเป็นสามเอกในใต้ล่า นอกจากช่วยดึงกล้าให้เติบใหญ่ ซ้ำเติมสถานการณ์ให้ย่ำแย่ลง ยังจะทำอะไรได้อีก หวงหลงซื่ออุทานเสียงหนึ่ง เจ้าเดาได้แล้วหรือ เฉาฉางชิงยิ้มเอ่ยว่า น่าเสียดายเวลาของเรามีไม่มาก ไม่อย่างนั้นจะสนทนากับเจ้าให้ดี หวงหลงซื่อหัวร่อฮือฮือ เอ่ยเบี่ยงประเด็น เขาสู้ลู่นั่นตัดใจลงมือได้จริงๆสังหารรวดเดียว200คน เมื่อเป็นเช่นนี้ แม้พลังดั้งเดิมของราชสกุลเจ้าไม่เสียหายแต่ก็มีช่องโหว่เป็นผลดีต่อซีฉู่ของพวกเจ้า เฉาฉางชิงสายนา ชาวยุทธเข้าสู่สมรภูมิก็ต้องเป็นแบบนั้น ไม่เคยมีผลต่อสถานการณ์ใหญ่ ยอดฝีมือ200คนที่ยอมขายชีวิตให้ราชสกุลเจ้าอย่างแท้จริง และยอมไปซีฉู่คงมีครึ่งเดียว100คนเข้าสู่สมรภูมิที่ต่อไปเอะอะก็มีทหารหลายหมื่นคน ก็เหมือนน้ำแก้วเดียวดับฟืนเต็มคันรถ ยิ่งกว่านั้นเขาจูลู่ยังเข้าร่วมด้วย อ๋อเจ้าจะพูดถึงนายกองของด่านตู่เฟิงโค่ที่ทรยศหลบหนีใช่หรือไม่ นับว่าเป็นเรื่องดีดึงผมเส้นเดียวสะดุ้งสะเทือนไปทางร่าง เกือบ20 ปีไม่ได้กลิ่นควันเพลิงสงคราม แนวชายแดนพันลี้ทางใต้ของนครหลวง หนักอึ้งไปด้วยแป้งชา เกินกว่าที่ราชสกุลเจ้าและขุนนางบุญบูเต็มราชสำนักจะจินตนาการ จางจี้ลู่เคยเอ่ยถึง แต่น่าเสียดายไม่มีผู้ใดเชื่อ เฉินจือเป้าและกู้เจี้ยนถังก็ไม่อยากพูดพลาม หลู่เซิงเซี่ยงรู้ว่ากล่าวไปก็ไม่มีประโยชน์ถึงกลายเป็นโอกาส หวงหลงซื่อก็สายหน้าตามไปด้วย เหมือนว่าไม่เห็นดีในจุดจบสุดท้ายของซีชู เฉาฉางชิงเอ่ยเสียงเบา เจ้าคิดมอบแผ่นดินแก่เจ้าจู้บุตรของเยียนชื่ออ๋อง เช่นนั้นยุทธภพจะมอบให้ใคร หรือว่าจะมอบให้ส่วนหยวนชิงเฟิงสตรีชุดม่วงนั้น หวงหลงซื่อไม่ตอบหรือปฏิเสธ เอ่ยเสียงเบาว่า เจ้าว่าข้าดีแต่เร่งสถานการณ์ ผลเก็บเกี่ยวก็เป็นผลเก็บเกี่ยวที่กำหนด เจ้าผิดไปแล้ว เฉาฉางชิง เงยหน้ามองเงาร่างที่เหินกระบี่ท่ามกลางเมฆาสมุทร หวงหลงซื่อยิ้มเอ่ยว่า ฟ้าผ่าแล้ว ฝนตกแล้ว ก็ต้องเริ่มมีคนตายจำนวนนับไม่ถ้วนแล้ว เฉาฉางชิงเอ่ยอย่างทอดถอนใจ สถานการณ์วุ่นวายหลายสิบปี แลกกับสันติสุขร้อยภพ เป็นไปไม่ได้ หวงหลงซื่อประกบสองมือ พ่นลมหายใจขุ่นมัวออก หนีบไทซันข้ามเปยไห่ ชนรุ่นหลังทำไม่ได้ ข้าทำเอง เฉาฉางชิงนิ่งเงียบ เนิ่นนานถึงเอ่ยออกมาอย่างช้าชัด คนวิปลาส หวงหลงซื่อแย้มยิ้ม ยินดีที่ได้รู้จักเจ้า เฉาฉางชิงพลันถามขึ้นว่า ข้าสงสัยมาโดยตลอดว่า โลกแห่งสันติสุขในใจเจ้าเป็นอย่างไร หวงหลงซื่ออืมเสียงหนึ่ง อย่างคลุมเครือยากเข้าใจ โลกที่สงบสุขและมีมรรคา มิใช่ผู้ปกครองและราษฎรใกล้ชิด แต่เป็นแผ่นดินและประชา สองฝ่ายคล้ายลืมเลือนซึ่งกันและกัน แต่ต่างก็มีอุปนิสัยที่แท้จริง เฉาฉางชิงหลับตา จมอยู่ในภวังค์ หวงหลงซื่อยิ้มเอ่ยว่า อย่าคิดมากอีกเลย ระวังติดกับดักแล้วจะออกมาไม่ได้ ถึงตอนนั้นต่อให้เจ้าเป็นอริยปราชญ์ก็เป็นได้แค่ตีตนไปก่อนใคร ฆ่าคนที่ไม่เหมาะแก่การและสังคม ดื่มสุราดับกลุ้มตามลำพังก็เพียงพอแล้ว เฉาฉางชิงลืมตาขึ้น ลูบจับสองจรผมขาว ถามว่า จะผ่านเกาสู้ลู่และหวังเซียนจือทั้งสองด่านได้อย่างต่อเนื่องจริงหรือ หวงหลงซื่อตอบเสียงเรียบ อันที่จริงแค่ผ่านด่านเกาซูลู่ก็พอประมาณแล้ว เพราะจะกล่าวไปก็แค่ด่านเดียวเท่านั้น ที่หวังเซียนจือสูงกว่าเกาสู้ลู่หนึ่งขั้น ก็เพราะพละกำลัง ไม่ใช่เพราะเขตขั้น เฉาฉางชิงเอ่ยเสียงคืนคม กล่าวว่าด่านเดียว ก็ไม่ต่างจากต่อสู้กับหวังเซียนจือล่วงหน้า มิใช่ก้าวตายหนึ่งรอดหรอกหรือ หวงหลงซื่อมองคอน เจ้าหนุ่มนั่นรนหาเรื่องเอง เกี่ยวอะไรกับข้า เฉาฉางชิงยิ้มถามว่า ไม่มีแผนสำรองจริงหรือ หวงหลงซื่อเงยหน้า เอ่ยเสียงหนักแน่น ไม่มี เฉาฉางชิงถามเผื่อใครบางคน แต่คำตอบของหวงหลงซื่อเด่นชัดว่าพูดกับคนบนท้องฟ้า เจียงหนีที่เหินกระบี่อยู่บนฟ้า แค่นเสียงเฮ่อเย็นชา จากนั้นก็เหินกระบี่แหวกมวลเมฆาจากไป ภูไพรรกร้างห่างไกลแห่งหนึ่งในโยโจของเป่ยเหลียง กระแสปราณเข้มข้นสายหนึ่ง ดังมังยักษ์เลื้อยรัดรอบรถมา หลิวเหยียนปิงมองกระแสปราณค่อยๆซ่านจางลง พลันรู้สึกโล่งใจ สีเฟิ่งเหนียน เดินออกจากรถมา ถอนหายใจแล้วเอ่ยว่า เกาสู้ลู่จะมาถึงเป่ยเหลียงในเร็วๆนี้ ถอดจิตครั้งที่7ได้รู้แจ้งการรวมตัวและมูลเหตุของกระแสปราณในใต้ล่า ถอดจิตคราวก่อนก็จดจำการเดิมพันเรื่องยันที่ริมตรงไห่ได้ คราวนี้นั่งคุณหลุนถอดจิต เดิมทีกำลังชมมองเติ้งไทเออกลับจากเยือนเซียน ไม่ระวังถูกเกาสู้ลู่จับได้ จึงจำต้องปรากฏตัว หลิวเหยียนปิงถามว่า จำเป็นต้องให้ข้าลงมือหรือไม่ สีเฟิ่งเหนียนส่ายหน้า ไม่มีประโยชน์ ต้องให้ข้าล้างเหตุผลต้นกรรมนี้เอง เป็นครั้งแรกที่หลิวเหยียนปิงยิ้มดังมีเลศใน เอ่ยว่า ข้ามีข้อเสนอ ในเมื่ออิทธิโพธิสัตว์งอกผม ไม่ลองผูกผมกับนางดูเล่า วิธีนี้ไม่ฉลาด แต่ดีชั่วก็นับว่าเป็นวิธี สีเฟิ่งเหนียนรีบเอ่ยว่า อย่า หากให้ลั่วหยางรู้เข้า นางไม่รีบแจ้งจากเขาจูลู่มาเปยเหลียงเพื่อหาเรื่องข้าหรอกหรือ ผู้หญิงพวกนี้สังหารคนได้จริงๆ เสียงหนึ่งดังเฮอเฮอ อีกเสียงเป็นเสียงหัวร่อเยาะหยัน ทั้งสองเสียงดังพร้อมกัน ออกจากปากของสตรีสองนาง เด่นชัดว่าแฝงด้วยความดูแคลน แม่นางเฮอเฮอนั้นไม่ต้องพูดถึง หลายวันมานี้ เอาแต่แบกก้านดอกทานตะวันเหี่ยวแห้งเพ่นพ่านไปทั่ว ส่วนอีกคนเรียกได้ว่า เอ่ยถึงโพธิสัตว์ โพธิสัตว์ก็มา